สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะผมคันนี้เจ้า ER6n นะครับผม หล่อๆเลยครับสีเขียวครับคาร์บอนครบๆยางหน้าหลังใหม่นะครับ มีท่ออาคานะครับมีแคทบาร์นะครับผม คาร์บอนนะครับ บางโคนหลังก็คาร์บอนนะครับ ยางเต็มนะครับเบาะแต่งตรงรุ่น ER6n นะครับ กันรอยถังนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับมือคลัตช์มือเบรกชิวหน้าแต่งนะครับ คาร์บอนครบนะครับ หล่อๆครับ ปิดสเตอร์หน้าแต่งนะครับ ข้อเฟรมเป็นคาร์บอนโซ่สเตอร์ครบนะครับผม สวยๆครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับคันนี้ปีคศ2012นะครับ มีไฟบอกเกียร์นะครับครบๆมีวัดโวนะครับ ไม่32,000นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง รถรวมๆสวยเลยนะครับคันนี้ รอครับ ติดง่ายครับ รอบขึ้นปกติครับ รุ่นนี้มีปัญหาก็จะ ABS นะครับไม่ค่อยชอบดับครับดับติดๆครับไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ คันนี้ราคาที่ 75,000 นะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับเล่มสวยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผมประมาณนี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ